สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy นะครับ ลำดับที่ 35 นะครับ Section 1 นะครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อใหญ่คือการกำจัด C N P นะครับ การกำจัด C N P นะครับ จะใช้กระบวนการ EBR นะครับ ในการกำจัดเป็นการกำจัดสารอินทรีย์คาร์บอนไนโตรเจนและฟอสฟอรัสนะครับ พร้อมกัน มักอาศัยกระบวนการ EBPR ระบบนี้นะครับ สามารถทำให้น้ำทิ้งมีคุณภาพดีกว่า ระบบตะกอนเร่งที่เติมสารส้มเพื่อกำจัด ฟอสเฟตทางเคมีนะครับ จะประกอบด้วย 2 กระบวนการหลักๆนะครับ คือกระบวนการสภาวะ anaerobic และแอโรบิกนะครับ ทั้ง 2 สภาวะจะทำหน้าที่เป็น selector นะครับทำให้จุลินทรีย์เส้นใยถูกกดไว้ไม่ให้เจริญเติบโตนะครับ ผลจากการสลับไปมาระหว่าง 2 สภาวะนะครับ anaerobic หรือแอโรบิกนะครับ ซึ่งน้ำที่เข้ามาในระบบจะมีชีวมวลจะเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรระหว่างสภาวะไร้ออกซิเจนและสภาวะมีออกซิเจนนะครับ ซึ่งจะสนับสนุนให้เกิดการเพิ่มขึ้นของ PAOS นะครับ กระบวนการในสภาวะ anaerobic นะครับ จะเกิดปฏิกิริยา ammonification นะครับทำให้สารอินทรีย์ไนโตรเจนที่อยู่ในน้ำเสียจะถูกเปลี่ยนรูปอยู่ในแอมโมเนียนะครับ สภาวะ anoxic เป็นสภาวะที่ทำให้ ที่ไม่มีออกซิเจนนะครับ แต่มีไนเตรตเป็นตัวรับอิเล็กตรอนแทน ไนโตรเจนทำให้เกิด การกำจัดไนเตรตโดยผ่านกระบวนการ denitrification นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไนเตรตเป็นก๊าซไนโตรเจน และสภาวะที่มีอากาศจะทำให้เกิดปฏิกิริยา nitrification นะครับ ซึ่งเปลี่ยนรูปของแอมโมเนียไปเป็นไนเตรตและ ไปเปลี่ยนเป็นไนไตรท์และไนเตรตนะครับ โดยอาศัยออกซิเจนนะครับ กระบวนการในถัง anaerobic นะครับ ออกซิเจนที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนที่สำคัญที่จุลินทรีย์จะใช้ในการเจริญเติบโต แต่ในถัง anaerobic จุลินทรีย์ไม่มีออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอน จึงพบจุลินทรีย์ที่จับใช้สารอินทรีย์เข้าเซลล์ไว้เท่านั้นนะครับ ที่สามารถเจริญเติบโต จุลินทรีย์กลุ่มอื่น ซึ่ง PAOS นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ หรือมีเยอะที่สุดในถังนะครับ จะจับใช้สารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเสีย คือสารอินทรีย์พวกสารอินทรีย์เป็นแบบสารระเหยง่ายนะครับ โดยเฉพาะอะซิเตตนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งคาร์บอนที่จะเกิด PSB นะครับ โดยจะใช้พลังงานจาก PAOS ปล่อยฟอสฟอรัสจากการสลายตัวของโพลีฟอสเฟตนะครับ ซึ่งจะผลิต ATP ที่เป็นพลังงานในการดึงสารอินทรีย์โมเลกุลเล็กนะครับ เข้าในเซลล์และสังเคราะห์เป็น VFAS นะครับ เป็นสารอินทรีย์ที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้น เรียกว่า PSA นะครับ กระบวนการในถัง anoxic และถังแอโรบิกนะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะ anoxic และแอโรบิกจะมีการสะสมฟอสเฟตไว้ในเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ เนื่องจากแบคทีเรียทำการย่อยสลายและดูดซึมฟอสเฟต ซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อมีธาตุอาหารอยู่เพียงพอนะครับ จะใช้ออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนมาออกซิไดซ์สารอินทรีย์คาร์บอนนะครับ ที่อยู่ในรูปของ PSA นะครับ เพราะฉะนั้นมีการจับใช้ฟอสฟอรัสเข้าเซลล์มากกว่าการปล่อยฟอสฟอรัสออกมานะครับ ในถังแอนาโรบิก จึงเกิดการกำจัดฟอสเฟตออกจากน้ำได้ดีที่สุดนะครับ